ครับจะมาทำรีวิวดูนะครับสาธิตการใช้งานดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์แล้วก็ดึงนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ อะไรคันเร่งนี่ครับเร่ง นี่นะครับ ก่อนเราจะขึ้นนะครับตอนนี้จะเป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ ก็ปลดเบรกมือ นี่ครับเดินนะครับเนี่ยเบรกเท้านะครับนี่คือเบรกเท้านะครับ นี่เกียร์ถอยนะครับ ครับเบรกก็เบรกเท้านะครับเป็นเกียร์สองนะครับ นี่เกียร์สองนะครับ เป็นเกียร์สามนะครับ นี่ครับเร็วอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตีวงเลี้ยวแคบนะครับ เบรกนะครับเบรกนี่นะครับ เกียร์ถอยนะครับ โอเคขอบคุณครับ